สวัสดีครับ พบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับการแข่งขันโปเกมอนซาฟารีในเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟ pixelmon เทพครับ ตอนนี้ เรามีทีมผู้เข้าแข่งขันอยู่ประมาณ แปด หรือ เก้า ทีมเนี่ยครับ แล้วก็เป็นการแข่งขันแบบ หนึ่งหนึ่ง แบบจับคู่ครับ ก็คือทีมละ สอง คน ใช้ pokemon แบบ หนึ่งหนึ่ง กันครับ ทีมแรกเป็นการแข่งขันระหว่างทีมที่ชื่อว่า อ่า อ่าทีม pixelmon ไฟกับทีมเดอะแฟลตครับ ซึ่ง ทีม pixelmon ไฟนี่ประกอบไปด้วยอ่าเดี๋ยวเพลงดังไปแป๊บหนึ่ง ผ่อนเสียง โอเค ทีมแรกครับ pixelmon ไฟนี่ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งครับ pixelmon ไฟประกอบไปด้วยโปเกมอนทีวีเกมเมอร์ครับ ต้องสู้กันกับ กับกับกับเดอะแฟต หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนที่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนิวไอดีครับโปเกมอนทีวีเกมเมอร์ต้องสู้กัน โปเกมอนเกมเมอร์ทีวีอ่าต้องสู้กันกับนิวไอดีครับ แล้วก็ อ่าคนที่สองนี่ โปเกมอนไฟนี่ก๊อปซ่าซ่าครับ ต้องเจอกันกับ กับอีกคนนึงอ่ะ อ่า ก๊อปซ่าซ่าต้องเจอกันกับเนี่ยหนึ่งศูนย์เก้าอ่า ปาสู้ให้ถูกนะครับ อ่า ขยับออกมาก็ได้ ถ้ามันเบียดกันก็ขยับออกมาก็ได้ครับ โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง สู้ครับ บอกหนึ่งสู้ คนอื่นสู้ทำไม <laughs> โอเค ถูกแล้ว ล้อเล่น โอเคครับ มาดูคู่แรกครับ กดเข้าไปดูคู่ของก๊อปซ่าดีกว่า ก๊อปซ่าปะทะหนึ่ง เป็นอ่าอินฟาเนฟแปดสามปะทะกันกับ อ่ากิ้งก่าครับเจ็ดแปดครับ แดงแล้วครับ อินฟาเนฟเหมือนจะได้เปรียบครับธาตุไฟ แต่ว่ายังไงครับ ใครชนะครับ เป็นทางด้านของก๊อปซ่าครับ อินฟาเนฟแปดสามชนะครับ อ่า แล้วก็โปเกมอนทีวีเกมเมอร์ชนะไหม ใครชนะ โปเกมอนทีวีเกมเมอร์แพ้นะครับ เป็นการ เสมอกันครับ ทีมนี้เสมอกันต้องส่งตัวแทนออกมาคนละหนึ่งตัวครับ ใครจะลง ไปฮิวครับ อ่า มาฮิวก่อน มาฮิวก่อนครับ มาฮิวก่อน ส่งมาแบบหนึ่งหนึ่งครับ ใครจะลงแข่งส่งตัวแทนมาสองคนนี้ ส่งตัวแทนขึ้นไปบนแท่นเลยครับ อ่า ขึ้นไปบนแท่นเลย ใครจะลงแข่ง อ่า คนอื่นที่ไม่ได้รับการยังไม่ได้ถูกเรียกตัวนะครับ อย่าเพิ่งลงมาในสนามนะครับ ไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์การแข่งขันนะครับ โอเค ฝั่งนี้ส่งนิวไอดีออกมาครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะครับ อีกฝั่งหนึ่งใครออกมาครับ เป็นทางด้านของก๊อฟซ่าซ่าครับเขาจะออกมาแข่งครับ โอเคครับป่าเลยครับอินฟาเนฟปะทะกันกับ อ่าคู่เดิมครับ กิ้งก่าครับ กิ้งก่ารู้สึกเหมือนจะเสียเปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าธาตุพืชเป็นใครครับชนะอ่าเป็นทางด้านของก๊อฟซ่าซ่าครับ ก๊อฟซ่าซ่าเป็นฝ่ายชนะไปครับด้วยอินฟาเนฟครับลิงไฟนั่นเองครับ อ่าครับ อ่ามาดูคู่ที่สองกันเลยดีกว่าทีมที่ชนะทีมที่ชนะแล้วเข้ามาในห้องเก็บตัวเลยครับเข้ามาในนี้ ควิกควิกควิก อ่าทีมที่ชนะทีมก๊อฟซ่าซ่าเข้ามาในเข้ามาในห้องเก็บตัวเลยครับ ก๊อฟซ่าซ่าไปไหน ไปไหนแล้ว ชนะแล้วไปไหนแล้วไปไหนวะโอเคเข้าไปในห้องนู้นครับเข้าไปโอเคล็อกไว้แล้วห้ามออกมานะ ไม่ให้ออกไปเก็บเลเวลแล้วครับ ถ้าออกไปนี่ถือตัดสิทธิ์นะอย่าอย่าทะลึ่งออกไปนะครับ โอเคครับคู่ที่สองครับ มาดูคู่ที่สองกันดีกว่าว่าทีมอะไรจะเจอกัน ให้ทีมแบ็กบีครับ ทีมแบ็กบี ทีมแบ็กบี ปะทะกับ ทีมแบ็กบีสู้กับทีม ทีมอะไรดี ทีมนี้แล้วกันไม่รู้ว่าเป็นใครครับเราใส่ชื่อทีมไปก่อน แบ็กบีสู้กับอยากได้เอสครับลงมาเลยครับ ลงมา ทีมที่ไม่เกี่ยวข้องครับออกไปก่อนนะครับ แบ็กบีนี่ออโต้โบสครับปะทะกันกับเดอะดาร์คครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิทีมเดียวกันนี่หว่า โอเคแบ็กบี แบ็กบีสู้กับคนที่สี่ ดากอนไฟครับออโต้โบสสู้กับดากอนไฟครับ โอเคเดี๋ยวเราปรับเช้าก่อนครับ Time Day แบ็กบีกับ ดากอนไฟนะครับ แบ็กบีนี่ออโต้โบสนี่คนนี้ครับเดี๋ยวปิดฝนกันแป๊บหนึ่ง โอเคออโต้โบสปะทะกันกับดากอนไฟโอเคจัดทีมเรียบร้อยอ่า โอเคครับสาม สอง หนึ่งครับ ห้ามมาในสนามครับคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าในสนามครับ ปรับแพ้นะครับหรือไม่ก็ทับแบนครับไม่ให้ลงแล้ว โอเคมีคนแอบเข้าเดี๋ยวพี่เข้าไปจัดการครับ เดี๋ยวรอแข่งคู่นี้ก่อนครับ โอเคเป็นนก normal ครับออโต้โบใช้นก normal ครับเดอะดาร์ก็ใช้นก normal เหมือนเขาจะเอามาเพื่อ ล้ม ใช้ท่า Quick Attack ตบหรือเปล่า อ่าเป็นทางด้านของ เฮ้ยทางนี้ว่ะบาชาโม อ่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับจังหวะนี้ไปฮิวครับ ไปฮิวให้เรียบร้อยครับ ไปฮิวให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนครับ ขอหนึ่งคนเท่านั้น ใครมาเนี่ยอย่าลงมา อย่าลงมาไม่งั้นแบนพิมพ์แป๊บหนึ่ง โอเคครับอ่า ส่งตัวแทนหนึ่งคนครับขึ้นไปยืนบนแท่นครับหนึ่งคนที่จะแข่งเท่านั้น อ่าหนึ่งคนโอเคครับ สาม สองหนึ่งครับ ปาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวดิเฮ้ย เดี๋ยวจะปรับแพ้เปล่าเลยเนี่ย ออโต้โบสปะทะกันกับอ่าบาชาโมเลเวลเก้าสิบเอ็ดเมื่อกี้ที่ชนะ นกไปนก normal เขาเรียกกันนก normal นกนกกระจอกว่างั้น <laughs> ที่มันไม่กระจอกเลย โอเคครับออโต้โบสตบไปก่อนหนึ่งที โดนตบสวนแดงครับ ยังไงครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะไป ถ้าทางนกจะ speed เร็วกว่าครับเมื่อกี้นี่เหมือนจะได้ตบก่อนครับ ตบครับ ยังไงครับเก้าสิบเจอแปดหก ใครใครกันแน่ปาครับ ใครชนะ ใครชนะครับ ใครมันโดดไปโดดมาวะเนี่ย อ่าเป็นทางด้านของออโต้โบสครับที่เป็นฝ่ายชนะไปครับ เข้าห้องครับเดี๋ยวใครแอบบั๊กเข้ามาเดี๋ยวทับแบนแป๊บหนึ่ง อ่ามีคนเปิดประตูให้ด้วยมีคนรอเปิดประตูให้ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่งใครบั๊กเปิดประตูให้พี่หน่อย <laughs> ไม่เปิดให้ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่งใครบั๊กเข้ามาทับแบนแป๊บ ไหนวะ ไม่เห็นมีโอเคปกติครับเหตุการณ์ปกติพี่จำชื่อได้อยู่ครับว่าใครชนะเราบ้าง โอเคครับคู่ต่อไป เอามาดูว่าทีมอะไร เมื่อกี้ทีมอะไรไปแล้วอ่าเอาทีมนี้แล้วกัน ชูวูอยากเจอเล่นวู้ไหม <laughs> อ่าทีมชูวูครับ ปะทะกับ ชูวูกับ นี่ครับ ชูวูปะทะกับอันนี้เลยทีมใครไม่รู้ครับนี่ครับ ชูวูลงมาครับปะทะกับยังคอปเตอร์ครับ หนึ่งตกรอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่าเป็นพาราไนท์กับเจียหกศูนย์หกศูนย์ครับอย่าไปกลัวครับเซิร์ฟนี้เริ่มต้นใหม่พร้อมๆกันครับ ยังกับคอปเตอร์คอปเตอร์อยู่ไหน คอปเตอร์หายครับ คอปเตอร์ คอปเตอร์อยู่ไหนวะ เขาอยู่ข้างบนอยู่ไหนวะเออก็ลงมาสิ <laughs> โอเคครับ อ่าเดี๋ยวจัดคู่ให้ก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ อ่าคนแรกต้องปะทะกับคนแรกเท่านั้นครับทีมชูวูนี่รู้สึกว่าจะเป็นเจียหกศูนย์หกศูนย์ครับ ปะทะกันกับ อ่ายังครับ ยังปะทะเจียอ่า ยังกับเจียต้องเจอกันนะ เดี๋ยวสลับสลับที่กันดิเจียกับพาราไนท์ อ่ายังปะทะเจียครับ โอเคครับอีกคู่หนึ่งเจอกันเลยครับ <coughs> พาราไนท์เจอกันกับคอปเตอร์ครับปาเลยครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าทีมชูวูนี้จะได้เปรียบครับเนื่องจากเลเวลเยอะกว่าปกติ แต่ก็ไม่แน่ครับเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเลเวลน้อยอาจจะชนะก็ได้ ตบไปแล้วยังไงครับ ใครชนะครับปาม่อนหน่อยครับอือหือ ไม่ชนะเขาเลยเหรอ แพ้สองศูนย์เลยเหรอเนี่ย ดูไปเข้าไปครับ เข้ามาในนี้ อ่าผู้ชนะเข้าไปครับเดี๋ยวจะปิดประตูเลยนะไอเจีย เจียเข้าไปครับ อ่ามาดูคู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายนี่ทีม ทีมอ่ะเหลือทีมใครครับลงมาเลยครับ เหลือทีมใครยังไม่ได้แข่งลงมาเลยครับ เหลือทีมไหน ทีมไหน ยังไม่แข่ง ฟองไม่อยู่ เดี๋ยวคู่แข่งก็ไม่มีด้วย นี่ไงคิงก็อตนี่ไงเออซาโบโต้เนี่ย อ่าทีมซาโบโต้นี่ลงมาเลยครับคิงก็อตเนี่ย ขึ้นเลยครับขึ้นแท่นเลยครับ ขึ้นไปยืนบนแท่นดีๆ ถ้ามาไม่ทันนี่ก็ ต้องสู้ด้วยตัวเอ้ยยังไงก็แพ้สู้คนเดียว เฮ้ยก็ไม่แน่ สู้หนึ่งคนไปก่อนถ้าเขามาทันในการแข่งคู่ที่สองนี้ก็ ยังพอได้ อ่าฮิวครับ อ่าตาบิ๊กมาสู้ไปก่อนครับหนึ่งคนครับ ถ้าจบการแข่งขันแล้ว ฟ้องยังไม่มาก็ถือว่าปรับแพ้ครับ คนเดียวครับคนเดียวไปก่อน อ่าปาเลยครับ ตาบิ๊กมาปาเลยครับ อ่าคิง ปาเลยครับ คิงก๊อต <coughs> นิ่งนิ่ง ไม่ยอมปานี่จะโดนปรับแพ้คืนนะ อ่าเป็นฟูจิงิบานะครับ ฟูจิงิดานิดิอ่า ให้ใช้ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ เดี๋ยวจะโดนปรับแพ้นะทีมนี้ <laughs> ใช้เกินหนึ่งตัว ใช้เกินหนึ่ง แพ้นะ จะนับสามนะครับไม่ให้โอกาสนับห้าครับ เอาออกไม่ได้คืออะไรวะ ออกไม่ได้ก็ยัดนี่ พี ซี โอเคครับ ระหว่างนี้ก็ยังมีโอกาสให้ฟ้องกลับมาทันนะครับตอนนี้ อ่าปาเลยครับ ถ้าคู่นี้แข่งจบแล้วฟ้องยังไม่มาก็ถือว่าทีมอีก ทีมอีกทีมหนึ่งแพ้ไปเลยนะครับ อ่าตบแล้ว ใครชนะครับ ตาบิ๊กมาชนะครับ จะนับสิบครับ นับสิบนับช่วยกันนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นับสิบ นับสิบ ถ้าไม่มา ปรับแพ้ เดี๋ยวพี่ยังไม่เริ่มนับเลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หนึ่งคนไม่ได้ครับหก ห้า สี่ สาม มาต้องรีบประกาศตัวครับสอง หนึ่งครับ เป้ง ลาก่อนครับอีกทีมหนึ่งเข้ารอบ มาอีกทีมหนึ่งเข้ามาเข้ามาในห้องเลยครับ อ้าว คิงไปไหนละ เรียกคิงมาหน่อย เรียกคิงเข้ามาห้องหน่อย โอเคตาบิ๊กมาขอแสดงความเสียใจด้วยครับคู่คู่หูที่ลงแข่งด้วยไม่มาในเวลาที่กำหนดครับ ก็ถือว่าปรับแพ้นี่ขนาดลงเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะ โอเค มาดูคู่ถัดไปครับนี่เป็นแข่งคัดตัวรอบแรกจบไปแล้ว คู่ถัดไปครับ ยังเหลือทีมอะไรบ้างวะเนี่ย <coughs> หนึ่งสองไม่ได้ครับเพราะว่า เพราะว่าคนที่เขา เก่งคนเดียวเขาก็มีครับแต่ว่ามันจำเป็นต้อง ต้องแข่งเป็นทีมครับใครไม่มาเป็นทีมก็ถือว่าสละสิทธิ์ครับนี่เป็นตามกติกาครับ โอเค คู่ถัดไปครับเป็นการแข่งระหว่าง ทีมของ ทีมของ The Dark ครับ ออกมาครับทีมของ The Dark ไปยืนฝั่งนู้นเลยครับ ทีมของ The Dark ไปยืนฝั่งนู้นเลยครับ ทีมของ The Dark ปะทะกับทีมของ ทีมของทีมของ ของใครดี pokemon ครับมา pokemon ออกมาเลยครับ ทีม pokemon กับทีม The Dark ออกมาครับ นับห้านะไม่ออกมานี่ตัดสิทธิ์ โอเคครับ อ่าไปยืนบนแท่นเลยครับ เป็นการเป็นสนามที่วุ่นวายจริงๆเลยคนเข้าออกได้สบาย อ่าทีม The Dark ยืนพร้อมแล้วครับ ทีม pokemon อ่ามายืนครับ นับสามนะครับ ตอนนี้ใครจะคู่แข่งคู่ใครก็เชิญตามสบายเลยครับรอบนี้ สาม สอง หนึ่งครับปาเลยครับ อ่าเป็นลิงไฟปะทะกัน อันนี้ทีมไฟครับปะทะทีมนกครับ จะเป็นยังไง มาดูกันครับ ทีม pokemon ไฟนี้จะโหด โหดไหมโหดไหม อย่า drop ด้วยคืออะไรวะอย่า drop อ่าล้มไปแล้วครับเมื่อกี้ ใครชนะครับ น่าจะท่าทางจะเป็นเดอะดาร์คครับที่ชนะไปเมื่อกี้ ใช่ไหม ใครชนะเมื่อกี้ pokemon pokemon กับเดอะดาร์คเมื่อกี้ใครชนะครับ ผมแพ้อ่าเป็นเดอะดาร์คที่ชนะครับแล้วก็ คู่นี้ยังแข่งไม่จบครับ ออโต้โบสปะทะกันกับกอฟซาซานี่กินกันไม่ลงจริง ขอเข้าไปดูดิทำอะไรกันอยู่ อ้าวตายไปเรียบร้อยแล้วครับนกตายเมื่อกี้เข้าไปชัดๆเลยนกตาย อ่า เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับฮิวครับ ฮิวครับส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนครับ ฮิวแล้วส่งขึ้นไปยืนหนึ่งคนเลย ขึ้นไปยืนหนึ่งคนเลยครับ คนที่เหลืออย่าขึ้นไปยืนนะครับ โอเคครับส่งตัวแทนเป็นเดอะกอฟซ่าซ่าครับปะทะกันกับเดอะดาร์คครับ สาม สอง หนึ่งปาครับขอเข้าไปดูนิดนึง อย่าเพิ่งตบกันตายนะ <laughs> โอเคครับพร้อมแล้ว อินฟาเนฟ Protect ครับตอนนี้อินฟาเนฟใช้ Protect ไป อ่า มีการใช้เอเวอเรเตอร์ครับเพื่ออะไร Protect สวน Protect มา Protect กลับเอเวอเรเตอร์บินครับตอนนี้บินเจอ Protect ครับ นกบินขึ้นไปบนท้องฟ้าอินฟาเนฟใช้ Protect ครับ แล้วก็ลงมาโฉบโดน แต่ Protect ล้มเหลวด้วย แล้วก็อินฟาเนฟก็ตายไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นเดอะดาร์คครับที่ชนะไปครับ อ่าเดอะดาร์คไปยืนยืนแถวนี้อ่ายืนยืนยืนบนธงนี่ ยืนบนนี้ไว้ก่อนครับ ทีมของเดอะดาร์คกับ เดอะดาร์คออโต้โบทครับมายืน ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนครับยืนอยู่ตรงนี้ก่อนจะได้รู้ว่า เป็นคนที่เข้ารอบครับขึ้นไปยืนดูตรงนั้น โอเคครับคู่ต่อไปครับ เป็นคู่ของ King God ครับอ่า King God กับ เค ที เนี่ยออกไปเลยครับ King God เค ที เอาหมดแล้วเหรอ ไม่มีทีมไหนแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่า กับเจียครับเจียกับพาราไนท์ออกไปเลยครับ คู่ที่เหลือไม่มีแล้ว ถ้าไม่อยู่ในห้องนั้นถือว่า ตอนนี้เหลือสองคู่สุดท้ายแล้ว มาแล้วก็ไม่ได้แข่งครับมันเลยไปแล้วครับ ไม่มีสิทธิ์ครับ ถอยหลังไม่ได้ครับ อ่าพาราไนท์กับเจียครับปะทะกับคิงก็อตแล้วก็ เค ที เค ที อะไรวะ เค ที กอน อ่า เค ที กอนแล้วกันโอเค โอเคสาม สอง หนึ่งครับปาเลยครับ อย่าตีกันเองนะทีมเดียวกันนี่ตีกันเองแพ้เองนี่ไม่รับประกันนะ <laughs> อ้าวจบแล้วคู่แรกจบแล้วเร็วมาก ใครชนะครับ อ่าเป็นคิงก๊อตครับชนะครับ หรือเปล่า อ๋อเจีย เจียไหนปาดิ โอเค เจียและพาราไนท์ชนะครับ ทีมของคิงคอสแพ้ครับ โอเคมาดูคู่ชิงกันดีกว่าคู่อื่นหมดแล้วไม่มีในห้องนี้แล้ว โอเคคู่ชิง คู่ชิงเป็นพาราไนท์ครับ ทีมของพาราไนท์กับเจียครับปะทะกับออโต้โบสกับเดอะดาร์คครับ ไปยืนเลยครับ อันอันนี้ไม่เกี่ยวครับ คิว อืม โอเคครับพาราไนท์กับเดอะดาร์คก็ไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ออโต้โบสกับเดอะดาร์คครับไปยืนอีกฝั่งหนึ่งครับ อ้าวคู่แข่งหายหรือเปล่า ไม่แข่งกันใช่ไหมเนี่ย นับห้านะครับ เดี๋ยวเขาไม่ได้อยู่ในท้องนี่หว่าเออ แป๊บหนึ่ง อ่าออโต้โบสกับเดอะดาร์คครับ ไปยืนแข่งครับ อ่าสาม สอง หนึ่งครับปาครับ ทีมนกครับ เจียกับพาราไนท์จะล้มได้ไหม ปรับสว่างก่อนอ่า <coughs> อันนี้สู้กันจบคู่หนึ่งแล้วเหรอ หรือยังไง อ้าวแล้วอีกคู่ไม่ปา เดอะดาร์กปะทะพาราไนท์ครับ คู่แรก อีกคู่ไม่แข่งเหรอครับ ไม่แข่งสินะ อ่า เป็นเดอะดาร์คครับที่ชนะครับ อ่า คู่ต่อมาเป็นออโต้โบสปะทะกันกับเจียครับ จังหวะนี้ ถ้าออโต้โบสชนะอีก ทีมนี้ชนะเลยนะ ต้องทำสนามใหม่แล้วอย่างนี้ คนวุ่นวายอย่างเลย อ่า เป็นทางด้านของเดอะดาร์กและออโต้โบสครับ เป็นฝ่ายชนะไปครับ ได้แชมป์ อ่า ไปรับรางวัลที่เซิร์ฟหลักนะครับ สำหรับเซิร์ฟกิจกรรมนี้ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ